ขอธรรมะสว่างไสวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสว่างไสวในกลางดวงใจของยอดกัลยาณมิตรทุกท่านนะ เจริญพรสาธุชนทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หลวงพี่ก็น้อมนำเอาเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเราทุกๆคน ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของยอดกัลยาณมิตรบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เวลาเขาทำหน้าที่ให้กันและกันนั้นเขาก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ต้องคอยกังวลว่าเอ๊ะ ทำไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีเทคนิค หรือว่าเขาเรียกว่ามีกุศโลบายในการที่เราจะทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร เพราะว่าใครก็ตามที่ทำหน้าที่การเป็นกัลยาณมิตรนั้นน่ะมักจะถูกมองว่าเอ๊ะ ปรารถนาดีต่อเราจริงไหม หรือว่าถ้าคนปัจจุบันเขาก็บอกว่าเอ๊ะคุณเผือกมาหรือเปล่า ยิ่งถ้าเกิดไม่รู้จักกันเนาะบางคนบอกเผือกคืออะไรเหรอ <laughs> เอาภาษาวัยรุ่นนะเขาเปลี่ยนจากสอเสือเป็นผอพึ่งไปนะ <laughs> แต่ถ้าว่าในขณะเดียวกันที่เราทำหน้าที่นี้คนที่ทำหน้าที่ก็ต้องมีจิตประกอบด้วยเมตตาแล้วก็รู้จักใช้วาจาที่เหมาะสม รวมทั้งคอยดูอารมณ์ของผู้ฟังว่าเขาเหมาะสมไหมที่เราจะไปแนะนำหรือว่าบอกเขา แล้วก็คนที่ได้รับการชี้แนะหรือว่าชี้ขุมทรัพย์ให้นั้นก็ต้องเป็นผู้ที่คิดดีมีโยนิโสมนสิการคือคอยคิดว่าเขาปรารถนาดีต่อเรานี่นะไม่ใช่ว่าเขาปรารถนาร้ายเขาจึงได้มาคอยเตือนแล้วก็คอยบอกเรา ในวันนี้จึงจำเป็นจะต้องอาศัยกุศโลบายอาศัยเทคนิค เหมือนอย่างในกาลก่อนก็เหมือนกันเมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์ก็ได้ทำ หน้าที่นี้คือความเป็นกัลยาณมิตรให้กับผู้เป็นที่รักของพระองค์ในชาตินั้น ชาติหนึ่งพระองค์ก็ได้เกิดเป็นบัณฑิตชื่อว่าสุชาติบัณฑิต สุชาตินี้เกิดมาก็นอกจากจะเกิดมาในตระกูลของเศรษฐีแล้ว ก็มีความแกล้วกล้าองอาจแม้กระทั่งเด็กๆก็แสดงความเฉลียวฉลาดมากมายนัก ต่อมาไม่นาน พ่อของเศรษฐี ซึ่ง เป็นคุณปู่ของสุชาติบัณฑิตเนี่ยก็ได้ตายลง ทีนี้พอปู่ของสุชาติตายลงเศรษฐีที่เป็นพ่อของสุชาติก็เสียใจมาก ดูซะเนี่ยปู่ของเราหรือว่าพ่อของเศรษฐีนั้นเนี่ยก็คิดว่าพ่อของเราเนี่ยตายเสียแล้ว ทิ้งสมบัติแม้มากมายแต่ถ้าว่าเราเนี่ยมีความรักความปรารถนาดีมีความคิดถึงพ่อเหลือเกิน พ่อนี่เลี้ยงดูเราอย่างดี ขอให้ข้าทาสบริวารเอาสมบัติเอาสิ่งของมาให้เราการที่เราสูญเสียพ่อไปนั้นนับเป็นความเสียหายอันยิ่งใหญ่ จิตใจก็เศร้าหดหู่ไม่เป็นอันทำการทำงานใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าแม่ของสุชาติ ซึ่งเป็นภรรยาของเศรษฐีจะคอยกล่าวเตือนแล้วก็คอยบอก กับเศรษฐีอยู่ตลอดว่าพ่ออย่าเศร้านักเลย ตอนนี้ ปู่ของลูกก็ได้ตายไปแล้ว ไม่ว่าเราจะทำไงปู่ก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้หรอก เรามาคอยดูแลเอาใจใส่กิจการงาน ที่ ปู่ของสุชาติหรือว่าพ่อของท่านเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ เพราะว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นการสืบทอดอายุวงตระกูลรวมไปถึงครอบครัวของเราให้ยิ่งขึ้นไปด้วย เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ได้ฟังแต่มันไม่เข้าไปอยู่ในใจเพราะว่าใจนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ร่ำไห้ เรียกว่ามีแต่ความเศร้าเกิดขึ้นในใจความห่วงหาอาทรเกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้อยคำดีๆที่ดีในฟังนี้ก็ไม่ไปถึงเลย สุชาติเองแม้เป็นเด็กแต่ก็รู้ว่าโอ้บัดนี้เนี่ยพ่อของเราเศร้ามากเลย การงานทั้งหลายที่ควรจะพิจารณาควรจะทำควรจะค้าขายควรจะตัดสินใจ พ่อกลับปล่อยปละละเลยกิจการต่างๆก็เริ่มซบเซาลง สุชาติซึ่งเป็นบัณฑิตก็หาทางไว้ทำยังไงเราถึงจะ ทำให้พ่อของเรานั้นกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้คอยมาเอาใจใส่ดูแลการงานแทนที่จะปล่อยให้พ่อเนี่ยเศร้าโศกจมอยู่กับความทุกข์อย่างนี้ต่อไปเห็นควรหาไม่ ว่าแล้ววันหนึ่ง สุชาติก็เดินไปเที่ยวในระหว่างบ้านของเศรษฐีก็มีบ้านเยอะหลายหลังหลายหมู่บ้านอยู่ในนั้น มีทั้งหมู่บ้านมีทั้งนิคมอารามหรือว่าชายชนบทซึ่งเป็นที่เลี้ยงสัตว์ทั้งหลายอยู่ด้วย สุชาติเดินเดินไปก็เห็นมีวัวแก่ตัวหนึ่ง นอนตายอยู่ที่ข้างทาง สุชาติเห็นดังนั้นก็คิดไอเดียขึ้นได้ว่าเอ๊ดีละเมื่อเราเห็นวัวนอนตายอยู่ตรงนี้นะนี่คือโอกาสดีของเราแล้ว ที่เราจะทำการกระตุ้นเตือนพ่อของเราซึ่งเป็นเศรษฐี ให้ได้มาได้คิดได้จิตได้มีใจที่ถูกกระตุ้นเตือนแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ว่าแล้วสุชาติก็ไปเอาหญ้าหอบใหญ่ เอามากองวางไว้ ไปเอาภาชนะใส่น้ำมา แล้วก็นั่งอยู่ตรงหน้าของโคแก่ที่ตายไปแล้วนั่นน่ะ พร้อมกับพูดว่า อ้าวเจ้าจงกินซะหญ้าอยู่ข้างหน้าเจ้าแล้วกินสิน้ำอยู่ข้างหน้าเจ้าแล้วกินสิ คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นสุชาติทำอาการอย่างนั้นก็เข้าไปบอกสุชาติ เจ้าเป็นอะไรไปวัวนี่ตายแล้ว มันไม่กินหรอกทั้งหญ้าแล้วก็น้ำที่เจ้าเอามานั่นล่ะมันตายไปแล้วเจ้าเห็นไหมมันหายใจหรือเปล่ามันไม่หายใจแล้วนะมันตายไปแล้ว ไม่ว่าใครต่อใครเข้ามาบอกกับสุชาติ สุชาติแม้ได้ยินได้ฟังแต่ในใจเนี่ยต้องการกระตุ้นเตือนพ่อของตัวเองซึ่งเป็นเศรษฐีให้ได้คิดสุชาติก็ทำเป็นนิ่งอยู่เฉยๆตรงนั้นไม่ขยับไปไหนแล้วก็เอาหญ้า ไปคอยวางไว้ใกล้ๆปากของวัวที่ตายแล้ว คอยเอาน้ำไปแล้วก็บอกนี่น้ำนะน้ำน้ำอันนี้หญ้านะเป็นอาหารของเจ้ามาสิลุกขึ้นมากินลุกขึ้นมากิน คนผ่านไปผ่านมาคนทั้งหมู่บ้าน เมื่อออกไปทำการงานก็เห็นสุชาติทำเช่นนั้น เมื่อออกไปทำการงานเสร็จตกเย็นกลับมาก็เห็นอาการของสุชาติที่ยังคอยเอาหญ้าแล้วก็เอาน้ำไปให้กับวัวที่ตายแล้ว คนทั้งหมู่บ้านก็เลยคุยกันท่าทางสุชาติจะสิ้นสติเนี่ยบ้าไปแล้วแน่เลย เพราะว่าคอยเอาของไปให้กับวัวที่ตายแล้วเนี่ยคิดอะไรกันแน่ความคิดอะไรเกิดขึ้นกับสุชาติ พอบอกอย่างนี้ปุ๊บ ข่าวก็เล่าลือไปท่าทางจะที่เป็นบัณฑิตมาบัดนี้เนี่ยท่าทางสิ้นสติกลายเป็นคนหลงไปแล้วกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว เรื่องราวก็ไปถึงหูภายในคนรับใช้ภายในบ้านของเศรษฐี จนกระทั่งเรื่องราวไปถึงเศรษฐีเศรษฐีได้ยินได้ฟังก็ตกใจ คลายจากความเศร้าโศกมาได้ครู่หนึ่ง พอเห็นสุชาติกลับมาในตอนเย็นก็เรียกสุชาติเข้ามา ก็บอกกับสุชาติว่า สุชาติลูกเอ๋ย ปกติลูกเป็นคนฉลาดอยู่นี่ เหตุใดเยลูกจึงเอาหญ้าแล้วก็น้ำเนี่ยไปกับวัวที่ตายแล้วล่ะลูก ความเป็นบัณฑิตของลูกหายไปไหนหรือ ลูกไม่รู้หรือว่า วัวที่ตายแล้วเนี่ยมันไม่ต้องกินมันไม่ต้องอะไรแล้ว สุชาติก็บอกพ่อ ผมเนี่ยยังเห็นวัวอยู่นะ เห็นว่ามันมีหัวอยู่ เห็นว่ามันมีตัวอยู่ขาทั้งสี่ข้างของมันก็ยังมีอยู่หรือแม้แต่หางของมันก็ยังมีอยู่ ผมก็คิดว่าเนี่ยวันหนึ่ง มันก็คงสามารถลุกขึ้นมากินหญ้าแล้วก็กินน้ำได้ ลูก คิดดูไว้ดีสิมันตายไปแล้วมันจะลุกขึ้นมาได้อย่างไร สุชาติก็บอกกับเศรษฐีว่าพ่อครับ ในขณะที่วัวทั้งตัวเนี่ยผมยังเห็น ผมก็ยังปรารถนาให้มันกลับมา แต่ปูน่ะตายไปแล้วเผาก็เผาไปแล้ว ไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นตัว ไม่ได้เห็นแขนไม่ได้เห็นขาของปู่อีกแล้ว แต่พ่อกลับปรารถนาวิงวอนอยากจะพบกับปู่อยู่ตลอดเวลาพ่อไม่ยิ่งกว่าผมเหรอครับเนี่ย โอ้โหเศรษฐีที่ยินนั้นก็สะกิดใจเลยใช่ บัดนี้นี่พ่อของเราก็ตายไปแล้ว ร่างกายก็หาได้มีอยู่แต่เรากลับเพ้อพิไรรำพันโศกเศร้าปรารถนาอยากจะให้พ่อกลับคืนมา ตัวก็ไม่เห็น นี่คงเป็นความคิดของสุชาติผู้เป็นบัณฑิตแท้แน่เทียว แม้ลูกของเรายังเล็กอยู่กลับมีความคิดคอยจะสะกิดเตือนใจเรา อย่ากันนั้นเลย เราจงหักห้ามใจกำจัดความเศร้าโศกไปเสีย แล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่า ว่าแล้ว พ่อของสุชาติ ก็ได้บอกกับลูกว่า ลูกขอบใจมากลูกเอ๋ยพ่อได้คิดแล้ว สิ่งที่ลูกทำนี้เนี่ยเป็นการจะต้องการจะบอกกับพ่อใช่ไหม ว่าอย่าได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย ว่าเป็นของที่อยู่ในวิสัยคนเรามีการเกิดมาแล้วก็มีการพักพรากจากกันไปมีความตายเป็นธรรมดาใช่ไหมลูก ใช่แล้วครับพ่อ ว่าแล้วเศรษฐีก็ ประคองกอดกับสุชาติบัณฑิตอุ้มขึ้นมา แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเข้าไปพบกับครอบครัวแล้วก็หายใจแล้วก็ตัดสินใจหันหลังกลับมาดูแลครอบครัวดูแลกิจการงานต่างๆให้ได้ดีเช่นเดิมอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมจ้าเรื่องราวของบัณฑิตในกาลก่อน แม้ขนาดเป็นพ่อของตัวเองเนี่ยตัวเองเป็นเด็กเนี่ยจะไปเตือนพ่อได้อย่างไร ถ้าเรามาคิดดูนะถ้าเราอยู่ในฐานะของสุชาติ เราจะทำยังไงเราจะบอกกับพ่อของเรายังไงพ่อของเราคลายความเศร้าคลายความโศก ถ้าเราไม่หากุศโลบาย เช่นเดียวกันเลยเวลาที่เราทำการงานใดๆก็ตาม เราไปเจอเรื่องราวต่างๆเราก็ต้องอาศัยกุศโลบายเราจะไปบอกคนอื่นตรงๆบอกตรงๆเนี่ย บางทีมันทำไม่ได้ ต้องอาศัยหัวใจยอดกัลยาณมิตรแล้วก็ต้องอาศัยวิธีการ ที่เฉียบหรือว่าอาศัยวิธีการที่ให้ข้อคิดสะกิดใจหาโอกาสหามุมมองแล้วก็ค่อยบอกกัน นี่เขาเรียกว่าการหาวิธีอย่างแยบคายแล้วก็ใช้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์ ทีนี้ผู้ฉลาดในกาลก่อนหรือว่าบัณฑิตในกาลก่อนเนี่ย เขาจัดสรรเวลา ในการที่จะบำเพ็ญภาวนาหรือว่าให้ความสำคัญกับการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างไรบ้าง นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่าบัณฑิตในกาลก่อนมักจะจัดสรรเวลาในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ไว้ใน8ช่วงเวลาด้วยกัน คืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยก่อนที่จะทำการงานเขาก็จะคิดว่า เดี๋ยวเราจะต้องทำการงานแล้วไม่มีเวลาจะทำใจหยุดทำใจนิ่งหรือว่าประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นก่อนที่เราจะทำงานเนี่ย เรามานั่งสมาธิเรามาปฏิบัติธรรมก่อนเสียเถิด อย่างที่สองเมื่อทำการงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะคิดว่า ก่อนหน้านี้เราทำการงานไม่มีเวลาที่เราจะทำใจหยุดทำใจนิ่งหรือว่าปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ตอนนี้การงานทั้งหลายเราก็เสร็จแล้วเรามาขวนขวายเร่งประพฤติปฏิบัติธรรมเสียเถิด อันดับที่3เวลาที่จะเดินทางไปไหนก่อนที่จะเดินทางเขาก็จะคิดว่า อีกสักครู่หนึ่งเราจะต้องเดินทาง เราคงไม่มีเวลาได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่เราควรที่จะปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเสียก่อน อันดับที่4หลังจากที่เดินทางเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็คิดว่า โอ้ก่อนหน้านี้เรากำลังเดินทางอยู่ไม่มีเวลาได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตอนนี้เราเดินทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เร่งขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติธรรมดีกว่า อันดับที่5เมื่อออกไปทำมาหากิน หรือว่าเป็นพระออกไปบิณฑบาต เมื่อได้อาหารมาน้อยหรือว่าถ้าเกิดเราเป็นญาติโยมได้ปัจจัยมาน้อยก็คิดว่า บัดนี้เนี่ย ของที่เราจะบริโภคของที่เราจะกิน มีน้อยเหลือเกิน เราไม่ควรที่จะประมาท เพราะว่าถ้าหากเราประมาทแล้วเราอาจจะสิ้นชีวิตไปก่อนหน้านี้เพราะของที่ไม่พอกิน หรือต้องเสียเวลาไปขวนขวายหามาเพิ่มอีกดังนั้นเราควรจะเร่งประพฤติปฏิบัติธรรมเสียดีกว่า อันดับที่ 6 หากว่าเกิดว่า เราไปบิณฑบาตได้ของมาเยอะหรือ เราประสบความโชคดี เราสามารถไปหา สิ่งของมาบริโภคเป็นจำนวนมากเป็นจำนวนเยอะ หลังจากกินหลังจากบริโภคแล้วก็คิดว่า เนี่ยของเยอะเต็มไปหมดเลยเราได้บริโภคได้อะไรไปแล้วแสดงว่าบุญเราเนี่ยพอมีสมควรเมื่อมีบุญเยอะอย่างนี้เราอิ่มดีแล้วเนี่ยก็ไม่ควรประมาท เราควรจะเร่งขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่าเดิม อันดับที่ 7 เมื่อถึงคราวที่เราเจ็บไข้ไม่สบายก็คิดว่าบัดนี้เราป่วยแล้ว ไม่ควรที่จะประมาทหากเราสิ้นชีวิตหรือเจ็บป่วยมากไปกว่านี้คงไม่มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอีกแล้ว ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเรายังเจ็บป่วยแค่น้อยๆอยู่เรามาเร่งขวนขวายเร่งประพฤติปฏิบัติธรรมเสียดีกว่า อันดับที่ 8 เมื่อหายจากเจ็บป่วยไข้แล้วก็คิดว่าก่อนหน้านี้เราป่วยเราไม่สบายเลยทำให้เราไม่มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นตอนนี้เราหายจากเจ็บไข้แล้วหายป่วยแล้วเรามาเร่งขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติธรรมเสียดีกว่า นี่คือ8โอกาส8วาระที่บัณฑิตในกาลก่อนอาศัยเหตุการณ์นี้มาเป็นช่วงเวลาของการประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้นพวกเราทุกคนนะยอดกัลยาณมิตรเราก็ลองมาลองดูซิว่าในช่วงเวลาทั้งหมดนี้เราจะมีเวลาช่วงไหนที่เราจัดสรรบ้าง ช่วงแรกก่อนงานหลังงาน ถัดมาก่อนออกเดินทางหลังออกเดินทาง บริโภคน้อยก็คิดว่าไม่ควรประมาทบริโภคมากแล้วก็คิดว่าอิ่มแล้วมีกำลังแล้วรีบปฏิบัติ เจ็บป่วยน้อยก็รีบปฏิบัติเพราะถ้าหากเจ็บป่วยมากจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้วหรือหายเจ็บป่วยแล้วก็รีบลงมือปฏิบัตินี่แหละคือเรื่องราวของบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เหมือนในเรื่องราวของหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่มีลูกเยอะทีเดียว มีลูกชายถึง7คน มีลูกสาวอีก7คน พออายุมากขึ้นแก่ชราลง ลูกๆก็รบเร้ากับแม่ว่า แม่แม่ แม่แบ่งสมบัติให้ฉันเถิดเนี่ย เพราะว่าบัดนี้แม่ก็แก่แล้วฉันเองก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ได้มีโอกาสใช้สมบัติที่แม่ให้เนี่ยเป็นทุนรอนในการเริ่มต้นชีวิตของฉัน ว่าแล้วลูกทั้ง14คนก็ได้รับสมบัติจากแม่ แม่ด้วยความรักลูกก็แบ่งสมบัติให้เท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชายแบ่งให้เท่าๆกันด้วยหัวใจที่รักลูกเสมอกัน พอหลังจากแบ่งสมบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ไปอยู่กับลูกชายคนโต ที่บ้านอยู่ได้2 วัน 3 วัน ลูกสะใภ้ก็พูดกับแม่สามีว่า แม่ เนี่ยแม่จะมาอยู่กับฉันนานทำไมล่ะเนี่ยสมบัติที่แม่แบ่งให้ฉันเนี่ยกับสามีเนี่ยก็หาได้เยอะกว่าคนอื่นเลยนะแม่ แต่แม่มาอยู่กับฉันนานอย่างเงี้ยโอ้ยฉันลำบาก ลูกสะใภ้ก็บ่นเช่นนี้ ผู้เป็นหญิงชรานี้ก็ได้ฟังแล้วก็รู้สึกเสียใจ เอ๊เนี่ยแสดงว่า ลูกสะใภ้พูดอย่างนี้เนี่ยไม่อยากให้เราอยู่แล้ว ก็เลยจากบ้านของลูกชายคนโตไปบ้านลูกชายคนที่สอง ก็อยู่ได้ 2-3 วันสะใภ้คนที่สองก็พูดเช่นเดียวกันเลยแม่ แม่ให้สมบัติมาเนี่ย กับสามีฉันก็ไม่ได้เยอะกว่าคนอื่นเลยนะแม่และแม่จะมากินจะมาอยู่อย่างเงี้ยนานๆเข้าไปเนี่ยฉันลำบากนะแม่นะ หญิงชราได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกเสียใจ ก็ไปอยู่กับบ้านลูกคนที่สามขยับไปจนกระทั่งลูก14คน พูดเหมือนกันในทำนองเดียวกันเลย หญิงชราเสียใจมากโอ้โหเรามีบุตรเห็นปานนี้ เลี้ยงลูกมาด้วยความรัก แต่เหตุใดเนี่ยลูกถึงไม่ดูแลเราเลย แม้จะมีความเศร้าเสียใจ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็อาศัยร่างกายงกงกเงินเงิน เดินเข้าไป ถึงวัดแห่งหนึ่ง เห็นมีภิกษุณีอยู่ ก็เลยขอบวชในสำนักของภิกษุณี ภิกษุณีทั้งหลายเมื่อเห็นหญิงชรามาขออาศัยใบบุญขออาศัยพระศาสนาเป็นที่พึ่งก็ให้โอกาสกับหญิงชราได้บวชให้ ก็ได้บวชเรียบร้อยแล้ว ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยแก่มาก หญิงชรานี้ก็เลยได้ชื่อว่าพหุปุตติกะเถรีหรือว่าเป็นภิกษุณีนะที่ชื่อว่าพหุปุตติกะ ปุตติกะก็บุตรนะพหุก็เยอะก็มากนะเป็นหญิงชราหรือว่าเป็นภิกษุณีผู้มีบุตรเป็นอันมากแต่ก็ไม่สามารถจะพึ่งลูกทั้งหลายได้มาอาศัยพระศาสนาอยู่ ด้วยความที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยแก่ชรามากขึ้นก็เลยเร่งขวนขวาย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งวันทั้งคืนใช้คำนี้เลยนะทั้งวันทั้งคืนไม่ขาด ปฏิบัติธรรมเสร็จก็ลุกขึ้นยืนก็เดินจงกรมต่อ แม้ร่างกายจะงงเงินไปไม่ไหวเวลาจงกรมก็ต้องคอยจับต้นไม้เกาะต้นไม้ไปตามทางเพราะว่ากลัวจะล้มลงออกจากหนทางออกจากระหว่างที่จงกรมนั้น ด้วยความตั้งใจและความเพียรที่ทำอย่างต่อเนื่องเองผ่านไปไม่กี่วัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแผ่ข่ายพยานมาตรวจดูสัตว์โลก พระหุปุติกะ ภิกษุณีนี้ก็เข้ามาในข่ายพยานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็รู้ด้วยพยานว่าโอ้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย บัดนี้จะมีพระอรหันต์เกิดขึ้นอีกองค์หนึ่งแล้ว พระองค์ก็ด้วยความปรารถนาดีด้วยความรัก ในบุตรของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พระองค์ก็แผ่ข่ายพยาน ประดุจเหมือนประหนึ่ง มายืนอยู่ต่อหน้า พระหุปุติกะเถรีเบื้องหน้า แล้วก็ทรงได้แสดงธรรมให้พระหุปุติกะเถรีได้ฟัง ภิกษุณีพหุปุติกะเมื่อได้ฟัง พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แผ่มาอยู่ณเบื้องหน้ามันเหมือนกับหนึ่งได้เข้าเฝ้าอยู่ณตรงนั้นเนี่ยก็มีความปลื้มปิติ ยังความปลื้มปิติให้สงบลงแล้วตั้งใจฟังกระแสธรรม ด้วยความทำใจหยุดทำใจนิ่งและความเลื่อมใสศรัทธา ก็สามารถทำใจหยุดเข้าถึงพระอรหันตะภายในได้ โอ้โหอรหันตมรรคอรหัตผลได้บังเกิดขึ้น กับภิกษุณีพหุปุติกะเถรีนั้น บัดนั้นเองความเป็นพระอรหันต์ของพระเถรีก็เกิดขึ้นทันทีทันใด ก็พ้นจากอัตภาพของความที่จะต้องเป็นปุถุชนทั่วไป ก็ปลื้มปิติได้น้อมนมัสการกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความปลื้มปิติ แล้วก็มีความยินดีร่าเริงในธรรมที่ตัวเองได้ทำไว้อย่างดีแล้ว แล้วก็มาคิดว่าเพราะเหตุไรหนอแลจึงทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมได้ง่ายแล้วก็มีโอกาสได้เป็นพระอรหันต์ได้ แม้ว่าเราจะบวชในยามแก่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมในยามที่แก่เห็นปานนี้ ก็ได้เห็นอุปนิสัยของตนเองว่าเป็นคนที่มีความเพียร แม้จะเจ็บป่วยหรือทำการงานสิ่งใดก็คอยจะคิดว่าบัดนี้เนี่ยเนาะ เราจะต้องทำกิจของสงฆ์แล้วเดี๋ยวจะไม่สะดวกก่อนไปทำเรานั่งสมาธิก่อนทำเสร็จแล้วเราก็มานั่งอีกจะเดินทางไปไหนเนื่องจากอาศัยร่างกายเนี่ยก็ต้องพึ่งคนอื่นเขาจะไปก็ลำบากใช้เวลานานดังนั้นก็เลยประพฤติปฏิบัติธรรมก่อนและหลังจากที่เดินทาง ไปบิณฑบาตมาได้อาหารมาน้อยหรือมากก็คิดว่าบัดนี้เราไม่ควรประมาทก็ฉันอาหารแล้วก็ รีบประพฤติปฏิบัติธรรม หรือตอนที่เจ็บป่วยด้วยร่างกายที่มีอายุเยอะมากมายเห็นปานนี้ก็มีความเจ็บป่วยมีโรคเข้ามารุมเร้าก็คิดว่าเจ็บป่วยอย่างน้อยก็รีบปฏิบัติธรรม เมื่อหายแล้วก็ยิ่งนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมให้มากขึ้นกว่าเดิม นี่คืออุปนิสัยที่ทำให้พระเถรีได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ก็ด้วยความร่าเริงในสิ่งนี้ก็เลยประกาศเรื่องราวของการที่ตนเป็นพระอรหันต์ให้กับหมู่พระภิกษุณีทั้งหลายได้รับทราบภิกษุณีก็เล่าหรือว่าบัดนี้ นะพระหุปุติกเถรีนี้ได้พยากรณ์ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วก็เลยนำเรื่องไปกราบทูลให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทราบในที่ประชุม พระองค์ก็ ตรัสยืนยันว่าบัดนี้นะพระหุปุติกะเถรีนี้ ได้เป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมจ๊ะ สิ่งที่พวกเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมโดยการที่หาเวลามานั่งสมาธิเจริญภาวนานี่แหละที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงธรรมได้โดยง่ายและก็เป็นอุปการะทำให้เราสามารถเข้าถึงธรรมที่วิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นจากนี้ไปเรามาทำใจหยุดทำใจนิ่งกันทุกๆคนนะแล้วก็ขอให้อานุภาพแห่งการที่พวกเราได้ตั้งใจฟังธรรมในครั้งนี้จงเป็นพระอานิสงส์ให้พวกเราสามารถเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายโดยสะดวกโดยเร็วพลันเทอญ